โครงการโรงเรียนต้นไม้เป็นการปลูกไม้ในใจคนให้แก่คนไทย ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก ผ่านเว็บไซต์ แล้วก็ผ่านกระบวนการเรียนรู้การฝึกอบรมของศูนย์เรียนรู้เครือข่ายทั้งหลาย วันนี้จะชวนท่านมาเรียนรู้เรื่องของต้นกล้วย ต้นกล้วยเป็นแก้มลิงที่สำคัญ ต้นกล้วยเป็นแก้มลิงของต้นไม้อื่นโดยเฉพาะยางนา เพราะต้นกล้วยเนี่ย เป็นแหล่งที่เก็บกักน้ำได้ดี ให้แก่ยางนา พยุงมะค่าแต้มะค่าโมงชิงชันไม้ทั้งหลายเนี่ยโดยเฉพาะที่ท่านเห็นข้างล่างนี่นะครับ ที่เห็นข้างล่างเนี่ยนี่เป็นต้นกล้วยนี่เป็นยางนานี่เป็นไม้อื่นที่ล้อมรอบข้างหลังเป็นพยุงจะเป็นแก้มลิงให้อย่างดี เพราะกล้วยมีสมบัติอวบน้ำนะอวบน้ำ มีปริมาณน้ำมากในต้นกล้วยนี้เก็บไว้ที่เง่ากล้วยและที่ลำต้นของกล้วยหากยางมาอยู่อย่างนี้สบายเลยครับสบายเลย เป็นแก้มลิงให้ เป็นไม้พี่ไม้น้อง ยางเนี่ยยางนาเนี่ยคุณผู้ฟัง เวลาอายุตั้งแต่หนึ่งถึงสองปีไม่ชอบแสงชอบแสง รำไร แต่ถ้าสองปีไม่ต้นไปสามปีสี่ปีชอบแดดจัด ฉะนั้นกล้วยก็จะเป็นไม้พี่ไม้น้องทำให้ยางเนี่ยซึ่งขนาดเล็กเนี่ยเกื้อกูลเป็นเป็นที่บังลมเป็นที่ บังแดดทำให้ร่มรำไร ตามนิสัยของเธอเมื่อเธออายุตั้งแต่ หกเดือนถึงปีครึ่ง แล้วกล้วยก็ยังทำหน้าที่เป็นไม้เบิกทางคำว่าไม้เบิกทางแล้วเราไปเรียนรู้กันในเรื่องต่อไปว่าไม้เบิกทางเนี่ยเป็นไม้นำทางปรับโครงสร้างดินปรับโครงสร้างป่าปรับโครงสร้างที่เพื่อเพิ่มความร่มเงาเพื่อทำให้ดินเหมาะแก่การปลูกไม้ กล้วยก็เป็นทั้งแก้มลิงเป็นทั้งไม้เบิกทางและที่สำคัญเป็นอ่างเก็บน้ำครับหน้าแล้งเนี่ยหน้าแล้งไม่มีน้ำขาดน้ำแสงแดดจัดร้อนมากกล้วยก็จะเป็น อ่างเก็บน้ำชั้นยอด ลดการตายได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นใครอยากปลูกต้นไม้ในที่ไร่ที่นาในที่ไร่ที่ดงที่ใกล้ภูเขา หรือที่ลาดชันที่มีน้ำน้อยๆอย่างเช่นภาคอีสานปลูกต้นกล้วยเป็นแก้มลิงเถอะครับ